วัสดีค่ะ หาเห็ดกันเด้อจ้า ท้ายฤดูแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สิบ่ได้มาเข้าป่าแล้วจ้ะ อุ้ย ก็ยังได้มาส่งท้ายอยู่ เห็ดมันปู โอ้ย เสียแล้วก็มี ข้างใน เอา พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาส่งค่ะ โอ้ ข้างในมี ข้างในแหละ ข้างใน ข้างในค่ะพี่น้อง ข้างในมีเห็ดดำจ้ะ เก็บไว้กิน โอ้โห ยังสวยอยู่เลยจ้ะ ไป ข้างในกันต่อ นี่พี่น้อง เห็ดดำเฮา เป็นปีที่อึดเห็ดมาก แถวบ้านตีค่ะ ปีนี้ ปีนี้เราอึดเห็ดเด้ ปีนี้อึดเห็ด ปีหน้าแฮ่งสิมีให้เฮาเก็บบ่จ้ะ เขาเจ้าตัดป่ากันแล้ว หลายหม่องหลายบ่อน ก็บ่เป็นหยังเนาะ หม่องนี้บ่มีไปหาหม่องใหม่จ้ะ ปีนี้ตีบ่ค่อยได้เก็บเห็ดขายนำจ้ะ พ่อใหญ่บ่สบาย เหมือนกับความรู้สึกที่สติเก็บเห็ดตอนนี้ เหมือนตอนที่มาเก็บเห็ดใหม่ๆเลยเด้ สมัยที่มาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆ 11 12 ปีที่แล้ว เห็ดก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เห็ดพร้อมจะออกกะ หิมะก็ตกใส่จั่งซี้นะ ก็ได้เก็บอยู่ค่ะ เก็บบ่หลายเนาะ แต่ว่าแต่กี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ กะเก็บไป อู้ ข้างหน้าเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บไปพอกินค่ะ โอ้ย หมกกะแซ่บเลยค่ะ ข้างหน้าเฮาพอได้เก็บอยู่พี่น้อง โอ้ย กรอบแท้ โอ้ หลายอยู่ค่ะ เห็นแล้ว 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 ที่บอกพ่อใหญ่ว่า 15 นาที ย่านมันเกิน 15 อยู่บัดทีนี้ เห็นเห็ดแล้วค่ะ โอ้ย พี่น้องเห็นเห็ดนำตีบ่วะ ช่วงนี้เราก็ว่างงาน ป๊าด พี่น้อง เห็ดป่านี่จ้ะ นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว เห็ดมาทีหลังหมู่เนาะ อันนี้ถือว่าดีเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ถือว่าโชคดีอยู่เด้อ ติก็สิอยู่บ่ดนเด้อจ้ะ แม่ใหญ่เอิ้นกลับยามใดก็กลับตอนนั้นเด้อค่ะ ใจลาวก็สิคิดว่า ตอนนี้นะคะ ลาวก็บ่ทันได้แบบ 100% ปานใดดอก เพราะว่าแขนก็ยังเจ็บอยู่เนาะ แต่ว่าใจน่ะคือสิคิดว่าเมียก็คือบ่ได้เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะจ๊ะ ปกติก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ รายได้ทางเดียวคือจากยูทูบเท่านั้นเนาะ บ่ค่อยได้ลงคลิปนำค่ะ มาช่วงหนึ่งพ่อใหญ่บ่สบายกะ เจ้าของกะมีเรื่องที่ต้องคิดหลายๆ อย่างนำเนาะ บ่ค่อยได้ลงคลิป เงินก็ลงเรื่อยๆ เงินยูทูบเนาะ นั่นว่าเจ้าของบ่ค่อยดีปานใดแล้วก็ชวนเมียเข้าป่า ได้ใจปานหยังแล้วบัดทีนี้ ถืกใจคัก ยังจ้องอยู่ค่ะ ปูนหางเทิงไปตับๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่ก็มีจ้ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อย่างเทิงก่อนจ้ะ มาเด้อขวัญเอ้ย เดี๋ยวเก็บเห็ดนำเขาค่ะ แบบเป็นจริงเป็นจัง ถึงเอาตะกร้าน้อยมาแต่เอาถุงมานำอยู่จ้ะ โอ้ นี่เห็ดหนังไก่ พุ้นนะคะ โอ้ย เห็ดหนังไก่งามแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดหนังไก่ยังมีให้เราเก็บอยู่ โอ้ย ดีใจพี่น้องเอ้ย ป๊าดติโธ่ งามคัก ป๊าด พุ้นนะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วกับข้าว ต้มยำไก่ นี่ซื้อไก่มาให้เมื่อวานสามตัว โอ้โห สุดยอดแล้วนี่ อื้อหือ สวยจึ้งอยู่เลย นี่ค่ะ โอ้ ทางนี้ทั้งมีทั้งเห็ดดำ เห็ดหนังไก่ ป๊าด งามแท้ หนังไก่เต็มตะกร้าพอดีจ้ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาใส่ถุง สุดยอดจ้ะ เดี๋ยว ชุบ เนาะ เนาะ วันนี้บ่เย็นปานใดค่ะพี่น้อง อากาศดีอยู่ เนี่ย เก็บเห็ดท่ามกลางหิมะ ข้างล่างก็มีจ้ะ อื้อหือ ชะ พุ้นค่ะ ข้างหน้า ข้างเทิงพุ้นจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บข้างล่างก่อน ข้างล่างขึ้นไปก่อน มันก็หน่อยของเห็ดบ้านตีจ้ะ ขาน้อยๆ ในดินเนาะ อยู่ในดินค่ะ มันจะเก็บทำความสะอาดยาก แต่ว่าฮอย มันรอยมีคนมาเก็บแล้วนี่ หรือว่าสัตว์เพิ่นเล่นบ่ สัตว์อาจจะมาเล่นเพิ่นเนาะ กรอบแฮงจ้ะ เก็บเห็ดนี่ นี่ฮอยสัตว์เพิ่นเล่นจ้ะ เล่นแล้วเพิ่นกินนั่นล่ะ เสียงน้ำตกค่ะพี่น้อง ฝนตก น้ำเพิ่นหลาก เก็บตรงนี้แล้วติดกะสิ ขออนุญาตเอาใส่ถุง สิย่างขึ้นเทิงแล้วจ้ะ เดินครึ่งบนแล้ว จะได้บ่หนักค่ะ โอเค ไปค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ